หลับนอนบ่ แดดก็แซ่บเลย น้ำ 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 มีขนมครับ มีได้
บ่ลงแม่ยัดไว้หลังบ้าน นั่งรถพุ้น เสื้อผงเสื้อผ้า
โอ้ ยังถ้าจะทำการแจ้ง ได้เยอะแล้วคนละห่อ อย่างน้อยคนละห่อ
ฉลาด
โอ้ เออ เออ
โอ้ หาละ อึดว่างอีดอน
โอ้ อยู่ดีๆ ก็มีว่ะ โอ้ เหยียบเส้น
รถล้อหัก หลายเห็น
อ้าว แมวยังบ่หลบล่ะ เนาะ ไม่ยอมหลบเลยว่ะ เพราะมันจะกัดกัน มันมาหลบ ยอมหลบออกจาก
อิ่มบ่มึงอ่ะ กินข้าวเหนียว โอ้ มึงห้ามนอนนี่นะ
ครับ มีรถน้อย โอ้ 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 ส่วนไหน
อันนั้นกระบะมาคันหนึ่งนะไอ้
อันไหน
นั่นน่ะ สีแดง ไม่ ก็ตามเขานี่น่ะ นั่นมันลัง โอ้ สองคันเว้ย มากางเต็นท์ มาสองคัน เออ นำมาเว้ย นำตูดเฮามาเว้ย มันน่าจะมานำกันนะ สองคัน มิซูละ เออ ไม่ใช่ อีซูซุ มีสองคัน เมื่อกี้มันก็จอดนั่นน่ะ แต่บางคันเป็นเหมือนขี้ฝุ่นฟุ้งๆ ว่ะข้างล่างน่ะ
รถโจ๊ะนี่ที่
เมื่อกี้อันกระบะสองคันตะกี้อันจอดเบิ่งป้ายนะไอ้ มันก็คือว่าไปทางใดจังซี่นะ แต่ว่าเห็นคันสีแดงมันตรงมาแล้วก็ตรงมานำตูดเฮา แล้วก็คันอีกกระบะคันหนึ่งมาจ่อหลัง น่าจะมานำกัน มันเห็นรถเฮาอะ แต่บ่รู้มันตรงมานำตามเฮา ก็ไปพุ้นเว้ยไอ้ เออ เลี้ยวขวาเว้ย บ่ได้มานำเฮา
มันรถโจ๊ะ
ไปกางเต็นท์วะ เดี๋ยวขากลับมาแกะลูกอมทาลานให้เขาก่อนนะ ยื่นให้เด็กน้อยผู้ละอันละอัน ลูกอมในกระบอก หลายแบบอะ ดีกว่าโตที่ใช้อยู่นี่อีก ว่าก่อนละว่า แสดงว่าโตหั้นต้อง เราบอกว่า คนนิยมใช้อะ ส่วนมากอะนิยมใช้ในเมืองหิมะ ว่าอันนี้นะ อันที่เราเอามาให้อันที่สองนะ แสดงว่าดีกว่าอันนี้คักเนาะ ลองเอาไปใช้เบิ่ง ถ้าดีกว่านี่ก็เอาอันหั้นไปเดินป่า อันเที่ยวเนาะ อู้ อุ่นสบาย
ถ้ามันเล็กกว่านี้ก็ยิ่งดี เพราะมันจะได้พกพาสะดวก
ส่วนใหญ่นะ ต่างชาตินะบ่มีตัวเล็กก็
แกเบิ่งไง เอาตามมาก่อน
ไงดีวะ ไม่มีป้ายด้วย
อ้าว นี่แหละเราย้านเขาลงเรา
ไปกะละโกะโจแล้วกัน แผนที่ก็หาย
ข้างบนนู้นนะมันไม่มีรูปเลี้ยงควายเลยค่ะ
ใช่พี่ โลโกโจ ลองเข้าไปดูครับ ที่ผมคุยกับพี่เมื่อวานครับ
ไป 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 ซ้าย
ไป ไป ไม่มีไฟแดงหรอก
ทางซ้ายเขาให้คนไทยเป็นภาษาไทยเห็นไหม ทางขวาเขาให้กะเหรี่ยง
น่าจะใช่ครับ ภาษากะเหรี่ยงเลย
เพื่อเห็นเด็กน้อยมาเลี้ยงควาย พ่อมันได้หยิบเสื้อผ้ามันใส่ เป็นผ้าตุ้มก็มีนะ ผ้าตุ้มของหาลาที่ซักแล้วมันดำ เป็นด่างๆ นะ เอามาให้เขา น้อยมันก็ได้ห่มได้คลุมได้
ใช่ ได้ อารมณ์เดียวกับผ้าตัดเราที่เป็นยอดบาทครับ
อ้าว โอ้ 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 เต้ว
หลานต้องวิ่งเล่นนะ
ถากบ่นั่นน่ะ
บ่มี
บ่
โอ้ย แดดขนาดนี้บ่มีบนดอย
นี่ยังหาเจ้าของเช่าบ่
ใช่
เข้าไปแล้ว มาแล้ว ลูกค้ามาแล้ว
โอ้ คนเพียบเลย เริ่มมาแล้วเว้ย จอดในร่มก่อนก็แล้วกัน
เอาเต็นท์นี่ของใครไป โอ้ นึกว่าพี่ฤทธิ์ต้องเก็บ
ของเย็นวางไหนครับ
เออ อยู่ตรงนู้นตั้งห้าหกคันนะ
ตัว